ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของน้องลูกแก้วพาปัง งวดวันที่ 2 สิงหาคม 2567 แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูด 6 กับ 7 ฟัน 6 เจาะ 65 67 และ 68 75 78 และ 85 ชุด 4 ตัวตัดเล่น 8 5 6 7 ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย น้องลูกแก้ว พาปัง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ